ซี จี เอ็ม รุ่นสามชอบใครที่สุดค่ะ ไม่ได้ตามเลยอะทุกคนไม่ได้ตามไปดูเลย แต่ว่าน้องหลิงหลิงเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนหนูเองนะคะ มาตั้งแต่ตอนเจนห้าแล้ว แล้วก็น้องไปเจนสามตอนที่น้องไปเจนสามก็น้องเคยมาปรึกษาอยู่ ว่าแบบไปดีไหมอะไรเงี้ย ก็บอกว่าเออไปเลยไปเลย แล้วก็มีวันนี้แล้วนะคะ ที่น้องได้ติดเข้ามาอยู่ใน โฟร์ตี้เอท Thailand ด้วยกัน ฝากน้องด้วย คงไม่น่าได้เจอบ่อยๆ แต่ว่าฝากน้องด้วยนะคะ น้องเป็นเพื่อนของลูกพี่ลูกน้องหนูเอง ฝากด้วยนะคะ รับห้าคนเอง ว้าว น่าจะเป็นห้าคนที่คุณภาพไงทุกคน ไม่ต้องรับเยอะเพราะว่ารับแบบคุณภาพมา